Changemaker Library.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ก็พบกันอีกเช่นเคยกับรายการ Changemaker Library ห้องสมุดสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง วันนี้เรามาถึง EP ที่ 112 กันแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดาวและภูค่ะ รายการของเราเดินทางมาถึง episode ที่ 112 แล้วนะคะ
ใช่ครับดาว เราเดินทางกันมาไกลมาก ถ้าใครยังจำได้ เราเปิดรายการนี้ด้วยเล่มแรก คือ Rules for Radicals ของซอล อลินสกี้
โอ้โห เล่มนั้นคือสุดยอดคลาสสิกเลย เป็นเหมือนคัมภีร์ที่ผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงรุ่นปู่ เขียนทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังอย่างเราๆได้อ่านกัน
หลังจากเล่มนั้น เราก็เริ่มแตกแขนงไปดูหนังสือที่สอนทักษะเฉพาะทาง ที่ผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงจำเป็นต้องมี
ใช่เลยค่ะ เราไปดูเล่มที่สอนกระบวนการคิดเชิงออกแบบหรือ Design Thinking ว่าจะออกแบบนโยบาย จะแก้ปัญหาให้มันตรงจุดต้องทำยังไง ไปดูเล่มที่สอนเรื่องกลยุทธ์ การเจรจาต่อรอง ว่าจะทำยังไงให้เราได้ในสิ่งที่ต้องการ
เราไปดูเรื่องการจัดโครงสร้างองค์กร การโน้มน้าวใจคน การเป็นผู้นำ หรือแม้แต่เรื่องที่สำคัญมากๆ อย่างการเลือกคบคน การระวังคนที่จะเข้ามาหาผลประโยชน์จากเรา หรือการรับคนเข้าทีม
ความรู้ระดับโลกพวกนี้ ถ้าเป็นความรู้ที่เราอยู่ดีๆ ก็คิดได้เองอยู่แล้ว ตามสามัญสำนึกของเรา เขาคงไม่ทำวิจัย ศึกษามันออกมา แล้วมาเขียนหนังสือจนดังขนาดนี้หรอกเนอะ มันต้องขัดกับสามัญสำนึกของเราๆอยู่แล้ว
หมายความว่าถ้าเราไม่รู้เรื่องพวกนี้ เราก็จะคิดและตัดสินใจทำอะไรที่มันสวนทางกับที่หนังสือเหล่านี้สอนใช่ไหม
ใช่เลย และที่มันเป็นความรู้ที่ถ้าเราไม่รู้แล้วจะทำผิดพลาดกันมากๆ นี่สิ เราถึงตั้งใจทำรายการ ตั้งใจหยิบเนื้อหามาเล่า
ก็อยากจะชวนให้คุณผู้ฟังเอาไปบอกต่อ ชวนคนอื่นมาฟัง เหมือนกับที่เราทำรายการสอนเลี้ยงลูก Parental Library ห้องสมุดสำหรับผู้สร้างอนาคตที่ดีให้ลูกหลาน ที่เราก็ชวนให้คุณผู้ฟัง ชวนคนที่บ้าน ปู่ย่าตายายที่ช่วยเลี้ยงลูกของเรามาฟังเช่นเดียวกัน จะได้มีแนวทางการเลี้ยงลูกที่เป็นแนวเดียวกัน เผลอพูดอะไรที่เป็นการทำร้ายลูกโดยไม่รู้ตัว จะได้ทักและเข้าใจกันได้ ว่ามันลืมกันได้ เราเองยังลืมเลย ความรู้ทักษะในรายการ Changemaker Library ก็เป็นแบบเดียวกัน ถ้าเพื่อนร่วมงาน หัวหน้า ลูกน้อง เรามีชุดความรู้ระดับโลกแบบเดียวกัน คิดดูสิว่าประสิทธิภาพมันจะดีกว่าเดิมแค่ไหน
เล่าเราหนังสือที่เป็นทักษะเฉพาะทางมาเยอะแล้ว แต่มาวันนี้ค่ะ episode นี้เราจะวนกลับมาที่หนังสือที่เขียนมาเพื่อผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเลย
เล่มนี้มีชื่อว่า Building Powerful Community Organizations: A Personal Guide to Creating Groups That Can Solve Problems and Change the World.
ชื่อยาวมาก แปลไทยง่ายๆก็คือ การสร้างองค์กรชุมชนให้ทรงพลัง คู่มือส่วนตัวในการสร้างกลุ่มที่แก้ปัญหาและเปลี่ยนแปลงโลกได้ เขียนโดย MichaelJacobyBrown ค่ะ
คำถามสำคัญที่ดาวกับผมอยากชวนคุยในวันนี้ก็คือ ทำไมต้ององค์กรล่ะ ทำไมต้องสร้างกลุ่ม
นั่นสิ เราเป็นคนตัวเล็กๆ คนหนึ่ง อยากสร้างการเปลี่ยนแปลง เราทำคนเดียวเลยได้หรอ
ทำได้ครับ ทำคนเดียวก็สร้างการเปลี่ยนแปลงได้บ้าง แต่ความจริงก็คือ ในสังคมมันมีปัญหาใหญ่ ๆ เยอะมาก และก็มีคนอีกมากมายมหาศาลเลย ที่คิดเหมือนเราที่อยากแก้ปัญหาเดียวกันกับเรา
ประเด็นคือตรงนี้ค่ะ ถ้าเราต่างคนต่างทำ แยกกันทำ พลังมันก็มีแค่นั้น แต่ถ้าเรารวมตัวกัน แบ่งงานกันทำ มีเป้าหมายเดียวกัน
พลังมันต่างกันมหาศาลเลยครับดาว
เหมือนไม้จิ้มฟันที่อยู่แยกกัน เราหักทีละไม้ได้สบายๆ แต่ถ้าเราเอาไม้จิ้มฟัน100อันมารวมกันเป็นมัด ใครก็หักมันไม่ได้
นี่คือเหตุผลครับว่าทำไมทักษะการจัดตั้งองค์กร หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ ทักษะการรวมกลุ่มคน มันถึงสำคัญมากๆสำหรับผู้สร้างการเปลี่ยนแปลง
และหนังสือเล่มนี้นะคะ มันอาจจะไม่ใช่หนังสือดังแบบที่คนทั่วไปรู้จัก ไม่ได้วางขายตามร้านหนังสือทั่วไป
แต่ในวงการคนที่ทำงานสร้างการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ในวงการนักจัดตั้ง ทั่วโลก เขาสู่หกกันเลยว่า เล่มนี้คือคัมภีร์ระดับต้นๆของโลก
ใช่ค่ะ จากที่พวกเราไปค้นคว้ามาเพิ่มนะ เขาบอกว่านี่คือหนังสือที่สอนปฏิบัติได้ดีที่สุดเล่มหนึ่งของโลกเลย คือไม่ได้มีแต่ทฤษฎี แต่บอกเลยว่าต้องทำยังไงทีละขั้นตอน
ซึ่งใน episode นี้เราจะมาเกริ่นนำมาปูพื้นกันก่อน ว่าทำไมเล่มนี้ถึงสำคัญ และใน episode ถัดๆไป เราจะมาเจาะลึกบทที่ 1 ครับ
ผู้เขียนเขาเริ่มต้นในบทนำได้น่าสนใจมากเลยนะภู เขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้สำหรับใครก็ตามที่อยากสร้างความเปลี่ยนแปลง แต่รู้ตัวดีว่าทำคนเดียวไม่ไหว
ผู้เขียนเขาเริ่มได้เจ๋งมาก เขาบอกว่าการหาปัญหาน่ะไม่ใช่ปัญหา
จริงมาก ปัญหามันอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมด แค่เรามองไปรอบๆตัว
ในหนังสือเขาก็ยกตัวอย่างนะ ที่อเมริกา เช่น โรงเรียนในเมืองคุณภาพแย่ลงทุกปี ครูดีๆ ก็ลาออกหมด
หรือปัญหายาเสพติดในชุมชนที่มันเริ่มจะคุมไม่อยู่แล้ว จนเราหลับตาทำเป็นไม่เห็นได้อีกต่อไป
หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เราเอื่อมระอา นักการเมืองหน้าเดิมๆ ที่ไม่เคยฟังเสียงเราเลย ไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้นสักอย่าง
ปัญหาพวกนี้คือปัญหาที่เราเลือกที่จะเห็น หรือเลือกที่จะเข้าไปยุ่ง แต่ผู้เขียนเขาก็บอกอีกว่า บางครั้งปัญหาก็เลือกเรา
ใช่เลย บางทีปัญหามาเคาะประตูบ้านเราเลยครับ
ในบทนำมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ทรงพลังมากค่ะ ชื่อเรื่องว่าการรักษาบ้านของพวกเขาไว้
มันเริ่มยังไงครับดาว
คือชาวบ้านที่อยู่ในตึกการเคหะที่ชื่อ Camfield Gardens ในบอสตัน ตื่นเช้ามาวันหนึ่งก็เจอโน้ตแปะอยู่ที่ประตูหน้าตึก
โน้ตว่าอะไรครับ
บอกว่ารัฐบาลกำลังจะขายตึกที่พวกเขาอาศัยอยู่มานาน
โห อันนี้น่ากลัวจริง
คนกลัวมากสิคะ จะเสียบ้านไปไหม จะโดนไล่ที่ไหม เพราะแถวนั้นมันกำลังเจริญขึ้น ราคากำลังแพง เขาก็รู้สึกว่ากำลังจะถูกบีบให้ออกไป
แล้วตอนนั้นเขายังไม่มีกลุ่มก้อนอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยเป็นศูนย์ แต่มีคุณแม่ลูกห้าคนหนึ่งที่ทำงานเป็นเลขาโรงเรียน เขารู้จักคนในออฟฟิศรัฐคนหนึ่ง เขาก็เลยลองโทรไปถาม
แล้วยังไงต่อ
เธอก็ไปชวนเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่ง เริ่มจากแค่สองคนนี่แหละค่ะ แล้วก็เริ่มจัดตั้ง จนตั้งเป็นสมาคมผู้เช่าแคมฟิลขึ้นมา
จากแค่2คน
ใช่ค่ะ แล้วหนังสือก็เล่าว่าตลอด 10 ปีหลังจากนั้น
10 ปี นานมาก
ด้วยความพยายามมหาศาล ความอดทน และการประชุมเป็นร้อยร้อยครั้ง กับลูกบ้านด้วยกันเอง และกับเจ้าหน้าที่รัฐ พวกเขาก็สร้างองค์กรที่มีพลังมากพอที่จะเจรจาต่อรองได้
ผลลัพธ์คืออะไรครับ
พวกเขาเจรจาจนสามารถรื้อตึกเก่าที่โทรมมากทิ้ง แล้วสร้างใหม่ทั้งหมด และส่วนที่ดีที่สุดคือ ตอนนี้ชาวบ้านเหล่านั้นได้เป็นเจ้าของที่อยู่นั่นเองค่ะ
นี่แหละ นี่คือคำตอบเลยว่าทำไมต้องมีองค์กร จากคนที่ไม่มีอะไรเลยกำลังจะถูกไล่ออกจากบ้าน กลายเป็นเจ้าของบ้านได้
นี่คือพลังของการจัดตั้งค่ะ
งั้นเรามาให้นิยามกันชัดๆเลย ในหนังสือเล่มนี้องค์กรชุมชนไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยครับ ผู้เขียนบอกว่ามันมีสองอย่างที่เหมือนกัน
คืออะไรบ้างคะ
1. คือมันสร้างความรู้สึกเป็นชุมชนขึ้นมา ในหมู่สมาชิกทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้สู้อยู่คนเดียว เราเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา
และ 2 คือ
2. คือมันจัดตั้งผู้คนให้มาทำในสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองคนเดียว
และเป้าหมายสูงสุดของการทำสิ่งนี้ก็คือการสร้างพลังขึ้นมา
ใช่ครับ มันคือการปรับสมดุลอำนาจ สร้างพลังให้กับคนธรรมดา
คือการพาคนมารวมตัวกันรอบๆปัญหาที่พวกเขามีร่วมกัน
เพื่อทำให้ชีวิตของเราและชีวิตของคนรอบข้างเรามันดีขึ้น แล้วพอเราพูดคำว่าจัดตั้งหรือองค์กรชุมชนแบบนี้ คนส่วนใหญ่จะคิดถึงอะไรครับดาว
ก็จะนึกถึงม็อบ การเดินขบวน การเมือง หรือคนทำงาน NGO ที่ต้องลุยๆหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แต่ผู้เขียน MichaelJacobyBrown เขาบอกชัดเจนในบทนำเลยว่า หนังสือเล่มนี้สำหรับทุกคน
ทุกคนในที่นี้คือใครบ้าง
เขาบอกว่าสำหรับคนที่อยากเริ่มกลุ่มใหม่ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม หรือคนที่อยู่ในกลุ่มเดิมอยู่แล้ว แต่รู้สึกว่ากลุ่มจะตายแล้ว
นึกภาพออกเลย สมาชิกเก่าก็เริ่มเหนื่อย เริ่มหมดไฟ สมาชิกใหม่ก็ไม่เห็นมีเข้ามา
หรือแม้แต่คนที่ทำงานในออฟฟิศที่เห็นปัญหาบางอย่างในที่ทำงาน หรือคนที่อยู่ในหมู่บ้านที่เห็นปัญหาอะไรสักอย่างในชุมชน
มันคือทักษะชีวิตจริง ๆ นะภู มันไม่ใช่เรื่องของนักเคลื่อนไหวอย่างเดียว
เรามาลองยกตัวอย่างกัน สมมุติเราเป็นพนักงานออฟฟิศ เราอยากให้บริษัทมีสวัสดิการที่ดีกว่านี้
เรื่องฮิตเลย ถ้าเราเดินดุ่มๆ เข้าไปคุยกับ HR หรือเจ้านาย เดินไปคนเดียว ผลลัพธ์ก็อาจจะ
อาจจะโดนเพ่งเล็ง หรือเขาอาจจะบอกปัดว่าเป็นนโยบายของบริษัทแล้วก็จบไป พลังเรามีแค่นั้น
แต่ถ้าเราใช้หลักการในเล่มนี้ไปชวนเพื่อนที่คิดเหมือนกัน ไม่ต้องเยอะนะ สัก 10 คน 20 คน
แล้วรวบรวมเหตุผล ยื่นข้อเสนอพร้อมกัน พลังในการต่อรองมาทันที เห็นไหมครับ นี่คือการจัดตั้งแล้ว
หรือเอาใกล้ตัวกว่านั้นอีก เราอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร
มีปัญหาอะไรดี
ปัญหาคลาสสิกเลย ขยะส่งกลิ่นเหม็นมาก หรือเก็บไม่เป็นเวลา แจ้งนิติไปกี่รอบก็เงียบ
ถ้าเราทำแค่บ่นในไลน์กลุ่มหมู่บ้าน เรื่องมันก็จบแค่ในไลน์กลุ่ม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริง
แต่ถ้าเราใช้หลักการในเล่มนี้ ชวนเพื่อนบ้านที่เดือดร้อนเหมือนกันจริง ๆ สัก10หลังคาเรือน
รวบรวมรายชื่อ หรือนัดกันไปคุยกับผู้จัดการนิติพร้อมกัน
ปัญหานั้นอาจจะถูกแก้เร็วขึ้นมหาศาลเลย
นี่คือทักษะที่ขาดไม่ได้เลยครับ มันคือทักษะในการทำให้สิ่งที่เราอยากเห็นมันเกิดขึ้นจริง โดยใช้พลังของหลายๆ คนมาช่วย
ซึ่งเนื้อหาในเล่มนี้มันครบเครื่องมากๆค่ะ เราแอบไปส่องสารบัญมาแล้ว เขาแบ่งเป็นส่วนๆ ชัดเจนมาก
ส่วนที่ 1 ก็คือที่เรากำลังปูพื้นกันอยู่นี่แหละครับ ว่ามันคืออะไร เริ่มต้นยังไง
ส่วนที่2นี่สำคัญมาก สอนเรื่องพลังและทรัพยากร
เช่น บทที่ 5 กับ 6 สอนเรื่องการหาสมาชิกหรือ Recruit จะไปชวนคนยังไงให้เขามาทำกับเรา ทีนี้แหละเราจะได้รู้ว่ามันเหมือนหรือต่างกับหนังสือ WHO ที่เราคุยกันไปเล่มที่แล้วมากน้อยแค่ไหน
บทที่ 7 สอนเรื่องการพัฒนาผู้นำ อันนี้สำคัญมาก ทำยังไงไม่ให้เราต้องแบกงานทุกอย่างไว้คนเดียว คือเราต้องทำให้คนอื่นๆ กลายเป็นผู้นำด้วย
และที่ขาดไม่ได้ บทที่ 9 สอนเรื่องการระดมทุน เพราะเรื่องเงินก็สำคัญ
ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องการลงมือทำและการสร้างชุมชนให้มันเกิดขึ้นจริงๆ
แต่สิ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึง และเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ
มันคือซอสลับที่ทำให้เล่มนี้มัน work มากๆ
ใช่ครับ คือก่อนที่จะเข้าบทที่ 1 หรือบทนำด้วยซ้ำ ผู้เขียนเขาเขียนคำเตือนหรือหมายเหตุไว้หน้าแรก ๆ เลย เกี่ยวกับแบบฝึกหัด
อ๋อ ใช่ๆ เขาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวเลย
เขาเล่าว่าเขาเคยอ่านหนังสือดังมากอีกเล่มหนึ่ง ชื่อ What Color is Your Parachute ซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับการหางาน
เขาบอกว่าเขาใช้หนังสือเล่มนั้น2ครั้ง
ครั้งแรก เขาอ่านมันเฉยๆ อ่านเหมือนอ่านนิยาย
ผลลัพธ์คือ
เขาบอกว่านี่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ คือมันเจ๋งครับ เขาได้อะไรจากมันเลย
แต่ครั้งที่สองเขากลับไปอ่านใหม่ แต่คราวนี้เขาเขียนคำตอบลงในแบบฝึกหัดที่หนังสือให้ทำ
ผู้เขียนบอกว่า การเขียนมันบังคับให้เราช้าลง บังคับให้เราคิดหนักขึ้น และทำให้เราได้คำตอบที่ดีขึ้นกับตัวเอง
พอเขาแค่อ่าน เขาคิดว่าเขารู้คำตอบ แต่จริง ๆ แล้วเขาไม่รู้เลย
เขาเลยเตือนผู้อ่านหนังสือเล่มนี้ของเขาครับว่า อย่าทำผิดพลาดเหมือนที่เขาทำ อย่าแค่อ่าน แต่จงทำแบบฝึกหัดด้วยดินสอและกระดาษ
นี่คือจุดที่แตกต่างเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่ตำราเรียนหรือ textbook ให้อ่านเอาความรู้ แต่เป็นสมุดแบบฝึกหัดหรือ workbook ที่เราต้องทำแบบฝึกหัดไปด้วย
ซึ่งแบบฝึกหัดพวกนี้มันคือการจัดตั้งตัวเองก่อนที่เราจะไปจัดตั้งคนอื่น
เราแอบไปดูมาแล้วค่ะว่ามีแบบฝึกหัดอะไรบ้าง มันดีมากเลยนะ
เช่น แบบฝึกหัดค้นหาความเชื่อหลักของคุณ Finding your core beliefs คือเราต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนว่าเราเชื่อเรื่องอะไร ทำไมเราถึงต้องลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้
หรือแบบฝึกหัดสำหรับกลุ่ม การสร้างแถลงการภารกิจ Crafting a Mission Statement
และมีอันหนึ่งที่ผมชอบมาก คิดว่าคนไทยหลายคนน่าจะติดปัญหานี้
อะไรคะ
แบบฝึกหัดก้าวข้ามปมในใจของคุณเกี่ยวกับการขอเงินคนอื่น
โห อันนี้จริงมาก สำคัญมาก
ดังนั้นหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่หนังสือที่ให้ความรู้ครับ แต่ผู้เขียนเรียกมันว่า mentor ส่วนตัวฉบับพกพา
เป็นเหมือนที่ปรึกษาส่วนตัวที่คอยตั้งคำถามให้เราตกตะกอนกับตัวเองและทีมของเรา
และนี่คือเหตุผลทั้งหมดครับ ว่าทำไม Changemaker Library ถึงต้องหยิบเล่มนี้มาเล่าให้ฟัง
ใน episode นี้เราเกริ่นนำให้เห็นภาพรวมว่ามันคืออะไร ทำไมมันถึงสำคัญ และทำไมมันถึงเหมาะกับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม
ใน episode หน้า episode ที่ 113 เราจะมาเริ่มดำดิ่งกันที่บทที่ 1 จริง ๆ ครับ
กับหัวข้อที่ว่า ตกลงแล้วการจัดตั้งองค์กรชุมชนมันคืออะไรกันแน่
สำหรับใครที่กำลังฟังอยู่ แล้วรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างรอบตัวที่อยากเปลี่ยนแปลง แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ห้ามพลาดใน episode ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อน
พบกันใหม่ที่ Changemaker Library ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Changemaker Library.